สวัสดีครับ ผมนมเปรี้ยวครับ โอ้ นมเปรี้ยวเข้ามาหลบฝนกับแม่ครับ เอาละเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวเอ้ย เปรี้ยว โอ้โห นิ่งมากเลย นอนฟังเสียงฝน อืม เอานอนฟังเสียงฝนนะ อย่าดับเด้อไฟเด้อ ยังไงก็อย่าดับเด้อไฟ งานเข้าเลยนะไฟดับเนี่ย เปรี้ยว เปรี้ยว อือหือ อือหือ เปรี้ยวเอ้ย อืม หลบอย่างไวเลยโดยไม่ได้เรียกเลยนะ เปรี้ยว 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 เปรี้ยวนอนฟังเสียงฝนครับ เปิดประตูออกไปสิ โอ้โห ที่นอนเปรี้ยวเปียกหมดละ แมว แมวที่นอน โอ้ที่เปรี้ยวนอนนี่เปียกหมดเลย แมว แมว ทำไมรู้ความจังวะ ฮะโอ้โห รีบเข้าบ้านเลย แม่ยังเข้าไม่ทันเลยเนี่ย เปรี้ยว หลับหรือเปล่า ฮะ นอนฟังเสียงฝนนั่นหลับหรือเปล่า พายุใหญ่มาจริงๆนะคะ โอ้ย ฝนตกได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เออฟังเสียงฝนข้างนอกค่ะ มาแล้ว มันมาจริงๆ มันมาจริงๆ เห็นแต่โซ่เปรี้ยว <laughs> เจ้าตัวอยู่นี่ เจ้าตัวอยู่นี่ครับ แม่ครับให้ผมนอนด้วยครับผม อ้าว สภาพเปรี้ยวหลบฝนนะครับ นี่นอนอยู่กับแม่นี่แม่นอนอยู่ตรงนี้ โอ้ย นอนดมดมตูดคนเหรอเนี่ย แม่ต้องนอนนอนดมตูดเปรี้ยวเลยเนี่ย โอ้ ตายแล้ว จะตดใส่กันไหมเนี่ย ยังไง ยังไง ยังไงก็อย่าอย่าไฟดับเนาะ อย่าไฟดับเด้อครับผม อืม เงียบสนิทเลยนะครับ เปรี้ยว เปรี้ยวเอ้ย หางก็ไม่รู้จะเก็บแม่ก็เดินไปเดินมาเหยียบหางอย่างนี้แหละนอนขวางประตูเนี่ย เนี่ยนอนอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย อืม ไม่กล้าออกไปเลยนะครับเฮ้ย เฮ้ย หลับหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลับไหม เปรี้ยว อืมตะกระดิกหู เปรี้ยว เอาลืมตา เอาไม่ได้หลับจริงนี่หว่า ไม่ได้หลับจริงไม่ได้หลับจริง ลืมตรงลืมตาอยู่นะคะเอาแบตเตอรี่แบตเตอรี่ชาร์จเอาไว้ เผื่อยังไงฝนตก อ่ะปิดบ้านก่อนเนาะ ปิดบ้านก่อน เปรี้ยวนอนตรงประตูนะคะเต็มประตูเลย โอ้เก็บที่นอนให้แทบไม่ทันค่ะ อืม นอนเต็มประตูเลยนะคะตอนนี้ เปรี้ยวเอ้ยเปรี้ยวเอ้ย คือจักคว่ำแท้จักลบฟงลบฝนแต่ว่า อย่าไฟดับเด้อ จังไหนก็อย่าไฟดับเด้อ งานใหญ่เลยเนี่ยไฟดับนี่ หลับจริงเปล่าหลับจริงเปล่า ย่านฝนก็เป็นหำเอ้ย นี่ แม่ก็เหยียบหางนับเทือกับว่าได้ โอ้ยก็สิเจ็บอยู่แล้ววะ นอนขวางประตูแม่แม่ก็เก็บของ เก็บไปเก็บมาเก็บมาเก็บไปอยู่หั่นละ ลูกก็นอนขวางทาง เหยียบหางซะสองสามเทือ เจ็บบ่บาดนี่ เจ็บบ่เจ็บบ่ ใส่เปรี้ยวเอ้ยนอนเบิ่งฝนตก <laughs> มีปอง <laughs> มีปองสอดอยู่ตรงนั้น โอ้ยักยานฝนเนาะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะฝนมาแล้วนะคะ นมเปรี้ยวนอนอยู่กับแม่ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ นอนเต็มประตูเลยนะคะ <laughs> เข้าบ้านโดยไม่ได้เชิญเลยนะคะ <laughs> แม่ก็นอนอยู่นี่เห็นแต่หมอน นอนด้วยกันแหละคืนนี้ยังไงก็อย่าดับเด้อไฟเด้อ อ่ายังไงก็ให้มีไฟสว่างนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Good night ค่ะ